แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองบ่มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องนักดนตรีกีตาร์ชวนชาจะนำเราไปถึงข่าวดีลำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา ครับก็เดี๋ยวมาให้ดูวิธีการต่อก่อนนะครับ วันนี้ผมนำมาใช้กับไฟแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ก็วิธีการต่อก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ก็คีบขั้วบวกลบนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีนะครับช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับผม ไฟบวกลบนะครับ แล้วก็ speaker นะครับ ซ้ายฝาสำหรับต่อลำโพงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ช่องสัญญาณเข้า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณออก out นะครับ ลายตัวนี้นะครับ เป็นช่องสัญญาณออกนะครับ แล้วก็จะมี ออก audio นะครับ ไว้สำหรับต่อไปเข้าแอมป์ขยายนะครับ เพื่อที่จะใช้บลูทูธตัวนี้นะครับ ส่งเข้าแอมป์ขยายอีกตัวได้นะครับ ส่ง ต่อเข้าช่อง เอ็ม พี สาม นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ สินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ รูปทรงนะครับ ขนาดกลางนะครับ ตัวนี้เป็นแอมป์ขยายขนาดกลางนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับ สามารถใช้ไฟบ้านไฟรถยนต์ได้นะครับ ติดรถประชาสัมพันธ์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ที่นำมาทดสอบนะครับ ก็เป็นลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับจำนวนหนึ่งคู่นะครับผม ก็คุณภาพเสียงนะครับดีมากนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีฮอนนะครับ เพื่อ ติดรถประชาสัมพันธ์นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สนใจยังไงทักเข้าฟาร์มเพจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองบ่มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องนักดนตรีกีตาร์ชวนชาจะนำเราไปถึงข่าวดีลำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา